คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามนะครับ เข้าที่เลขสามเข้าที่เลขเจ็ดสูตรที่หนึ่งเข้าที่เลขสาม สูตรที่สองเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ สมาชิกสอง สองตัวเด่นนี้อย่าลืมซื้อกันเบิ้ลไว้ด้วย มีใครซื้อเบิ้ลไว้ก็ถูกเลยนี่สามสาม สองตัวเด่น ฮานอยมันสำคัญอยู่นะมันมาเบิ้ลแสดงว่าสูตรเรายังไม่หลุดเราจะใช้สูตรเดิมนะครับ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อเลขออกห้าเจ็ดเจ็ดสามสาม ห้าเจ็ดเจ็ดสามสาม เข้าไปที่เลขสามนะครับวิธีทำก็คือ หน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกสามคงที่ หน่วยล่างคือเลขสาม ก็ยกเลขสามมาเลยนะครับ สามบวกสามคงที่ ก็ได้เลขหก เพราะฉะนั้นหวยฮานอยของเราเด่นประจำวันที่ สาม มีนา ได้เลขเด่นสามและหกนะครับ สามมีนา ได้เลขเด่น เลขสามและเลขหกเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่สองก็จะมี เลขเจ็ด เลขแปด สูตรที่สามก็จะมี เลขเก้า เลขศูนย์นะครับ แอดจะฟันเด่นให้สองตัว สูตรแรกเหมือนเดิม ก็กันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ แต่แอดจะไม่ได้จับเบิ้ลให้กันเบิ้ลไว้ด้วย หวยฮานอยชอบเบิ้ล ก็จะมีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ หกเจ็ด หกแปด อ่ามาเขียนเลขเก้าก่อน หกเก้า หกศูนย์ ตาลายบางที เลขหกนะครับไม่ใช่เลขแปดนะ เก้า ก็การเบิ้ลไว้ด้วยก็ได้ สามสามเอาใส่ตัวเล็กๆหกหก หวยฮานอยชอบเบิ้ล ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ เค เอ็น เจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า นะครับ วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวัน ส่วนหวยไทยก็ เดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนถึงจะลงให้ ลงก็ลงไม่เยอะหรอกลงคลิปเดียวสองคลิปเท่านั้นแหละหวยไทย งวดก่อนก็เข้านะถ้าใครได้ติดตาม เข้า ห้าสองตรงๆเลยแหละ เอาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย